ไปขัดขยะขัดสาย
ใช่ฮะ
เนี่ย
เนี่ยฮะ
มันละลายเดี๋ยวละลายก่อน
โอ้มันจะละลายอีกนะครับ
เดี๋ยวมันเป็นกระแจะ
ใช่ครับใช่ ครับอยู่กับลองอะไรนะครับ
รอจังหวะมันอยู่ตั้งแต่เช้า
เรามาดูการหา อะไรนะหาเคยใช่ไหม
เคยทำกะปิ
หาเคยทางกะปินะครับ ลากแบบบ้านๆเลย
ประมงพื้นบ้าน
ครับผม
ประมงบ้านนอก
<laughs> ผมโตมันจนทุกวันนี้ผมเพิ่งจะเคยเห็นนะครับ
เนี่ย
เออผมโตทุกวันนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ก็คือแบบก็รู้ว่าเคยแต่ไม่เคยแบบเคยไม่เคยเห็นเขาหากันไง
ไม่เคยเห็น ใกล้ชิด
<laughs> ไม่เคยใกล้ชิดครับ มันเป็นอวนนะฮะอวนลาก พอดีไม่ได้เอากล้องมานะเอากล้องมือถือถ่ายแล้ว เราจะประมาณนี้นะ นะครับเป็นอวนไม้เหล็กลากนะ เดี๋ยวเราจะเดินตามลุงกันไปสักแป๊บนะครับ <laughs> น้ำท่วม นี่อยู่หาดเจ้าสำราญนะ
หาดเจ้าสำราญ
เนี่ยมาเที่ยวก็มาดู เขาลากเคยก็ได้นะครับ ลากมือเลยนะไม่ได้เครื่อง เราจะตามเข้าไปนะ มันดูเหมือนไม่น่ามีตัวนะ
แต่มัน เราสัมผัสไง
ใช่ครับ
เราใช้สัมผัส
อ๋อเห็นเขาว่าเขาลงแล้วมันเหมือนมันมีตัวอะไรตอดสงสัยเคยตอดมั้ง มันมีปลาเข้าไหมลุงอย่างเงี้ย ไม่มีหรอ
ไม่ทันมัน
<laughs>
เดิน ถ้าใช้เครื่องอาจจะได้
อ๋อเหรอครับ นี่ลุงเขาได้ไป20 กว่าโลแล้วนะ เดินลาก เนี่ยลากแล้วนะครับ ภาพจะสั่นนี้นะฮะพอดี มือถือมีการสั่นนะครับ <laughs> เนี่ยเดินลากไปเรื่อยๆนะครับ โหลงลึกเลยอะลุง
ต้องต มัน เซ็กเรื่อยไง
คือยังไงครับมันโดนตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเลยรู้ว่ามีปลาใช่ไหมเอ้ยมีเคยใช่ไหม
มันโดนนักแข้งอ่ะ
อ๋อ
เดินมาไหม
ผมไม่เห็นโดนเลย ไม่โดนเลย ผมเจอแต่ปลาเลยว่ายน้ำอยู่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้เมื่อกี้ตอนที่ลงมาใหม่ๆน้ำพรึ้งเลย
เออเหรอครับ
เหมือนโดนใน
ไม่ผม
เหมือนเดินในป่าหญ้า
ไม่โดนเลยวะ หรือมันต้องจังหวะเจอกลุ่มมันพอดี เนี่ยลุงก็เดินลงไปในน้ำลึกแล้วพอดีผมอยู่ชุด ไม่เปียกน้ำแล้ว
ได้ไป10 โล20 โลเนี่ย มันมาแป๊บเดียว เฮ้ยมันแตกก้อน เอ๊ะได้เป็นร้อยมาเช้านี้
อ๋อมันมาเป็น
โอ้สาวได้เยอะแยะนะไปอยู่ไหนมาไม่รู้
เดี๋ยวแหลม
เดี๋ยวแหลมเลย
เหลือไปอ่ะ แจ้งคุณ แจ้งขอจุดฟังอยู่
อ๋อมันอยู่เป็นก้อนนะครับ มันอยู่เป็นก้อนใช่ไหม
มันปึ๊บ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 ตามนักแข่ง ปีมันเป็นลูกกับคุณมั้ง
อ๋อครับผม เฮ้ยผมเห็นมีไอ้นี่ด้วยอะแมงกะพรุน
มันจะปนกันอยู่แบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็ละลายเป็นน้ำหมด
อ๋อ
นู่นน่ะไปดูทางนู้นน่ะคนน่าจะได้กันมั่งเลย
เหรอครับโอ้นี่ลากหลายที่ใช่ไหมฮะ
ลงเพิ่งมาไง
เออผมเห็นคนลากทางนู้นด้วยอะ
ใช่ใช่
ตอนผมไปตรงหาดอะ
ที่ไหนอ่ะ
ตรงหาดตรงนู้นนะครับ
ใช่มีทั่วแหละพอเข้าอ่ะ
ตรงตัว อ๋อครับ อ๋อต้องรอช่วงมันเข้าด้วย
ปีมันจะมีหนเดียวนี่แหละ
โอ้โห ผมมาถูกจังหวะเลย
เดือนธันวานี่แหละ
ผมมาถูกจังหวะเลยดิ
เขาคอยจ้องกันอยู่เนี่ย
โอ้พอเห็นปุ๊บก็ลงเลย
เขาจะรู้จังหวะไง คนพื้นที่อ่ะ
ครับผม
ช่วงนี้มันจะมาก็คอยระวังกันแล้ว
มันเลย ที่ว่ากะปิเคยหายากเพราะงี้เลยใช่ไหม มันเลยต้องปีละครั้งนะฮะ
โอ้ยปีนี้ก็ปีแพงน่าดู
ใครที่คิดว่าแพงนะครับมาดูวิธีหานะฮะมันไม่ง่ายนะ
ปีมีหนเดียวเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ง่ายเนี่ย นี่ต้องลากไปเรื่อยๆป่ะครับไปนู่นเลย
เนี่ย จะมืดจะค่ำนะ
นี่มันแล้วกลางคืนมันมีใช่ไหมครับหรือมี
มันก็มีเหมือนกัน
จะสู้กลางวันไม่ได้
บางคนเขาก็ล่ากัน
เหรอครับ
มันแล้วแต่
น้ำมันขึ้นไหมหรือว่ามันก็อยู่แค่เนี้ยครับ
น้ำขึ้นไม้นู่นน่ะลอยน้ำมันเนี่ย
โอ้กลางคืนนะฮะ
แต่คือมันจะแห้ง
อ๋อ
นี่มันเมื่อเช้านี้
ครับผม
น้ำมันจะขึ้นตอนเช้า
คืนตอนเช้า ลงกลางคืน
เนี่ยมันเริ่มลงแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งไปถึงนู่น
ถึงที่กั้นเลยไหมครับตรงนู้น
ได้
อ๋อครับผม อือหือ แต่ที่ผมตอนผมอยู่หาดผมเห็นเขาถือม้วนเดินไป ลากกลับมาไปเป็นผมเดินไปดูโอ้ <laughs> อะไรเนี่ย นี่ก็เริ่มได้นี่ผมเห็นขาวๆเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เดี๋ยวลองเช็คดูดิเดี๋ยวลองไล่
หรือไม่โดนฝูงมันต้องดูถ้าดูฝูงมันจะเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ผมไม่เดินเดินไม่เห็นชนเลยนะ อ๋อถ้าโดนฝูงมันจะเยอะเลยใช่ไหม โอ้ เหมือนกุ้งเลยอ่ะ
นี่วะ
มันก็เยอะนะ
โอ้นี่มันกระแจะงั้นน่ะ
มันหลุดเปล่าเนี่ยครับรู
ลูกกระพุน ไม่ไหวมั้ย
ฮะลูกกระพุนคืออะไรฮะ
มันเป็นวุ้นๆนั่น
อ๋อ
เห็นนะ
ใช่ครับใช่
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ต้องออกหรือว่าไงครับเออแมงกะพรุนเนี่ยฮะ โดนคันไหมครับเนี่ยแมงกะพรุนตัวเนี้ย
คัน
นี่เดินเดินไม่ไปเตะมันเหรอ ถ้าเจอทำไงครับต้องเอาออกเหรอ
มัน เนี่ยลูกมันเนี้ย
ไม่ถ้าเจอครับ ต้องเอาออก
อ๋อใช่
โอ้โห
มันไม่ค่อยมากหรอกหน้านี้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่มีเคยเลย
นะฮะ
เคยน้อยใช้ไม่ได้
ต้องไปหากลุ่มมัน
ไม่มีแล้วสงสัยจะไม่มี มันมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้ว
หมด อ๋อมันมาแป๊บเดียวใช่ไหมฮะ แล้วนี่เวลาได้แล้วไปไว้ไหนครับใส่กระป๋อง
เขาเอาไปทำกะปินะ
เอาไปเลยเหรอ
เอาไปล้างทรายออก
อ๋อ
ต้องไปล้างที่บ้าน
มันมีทรายปนด้วย
มันมีนิดๆไม่มาก ไม่มีเลย
โอ้เนี่ยเพียบเลย ไอ้ขาวๆนี้ทั้งนั้นเลย
ไม่มีเลย มันปนง่ายมันมากเกินไง ไม่ไหว
อ๋อวุ้นๆนี่แมงกะพรุน
กระพุนใช้ไม่ได้
เพียบเลยวุ้นๆเพียบเลย
ลูกมัน
นี่
เขาเรียกหัวแหวนหัวแหวนตามภาษาคนทะเล
นะฮะ แล้วมันคันเหมือนในตัวใหญ่ไหมครับ
มันไม่คันหรอกมันยังไม่มีไส้ไง
อ๋อเนี่ยฮะ แหวนนะ ถ้าผมคันก็หาหมอนะครับ โอ้หัวแหวน เนี่ย ลูกแมงกะพรุนนะครับตัวไอ้เคยเนี่ยคือตัวนี้
ใช่ลูกมัน
เคยคือตัวยาวๆเนี่ยฮะว่ายๆอยู่ ลูกแมงกะพรุน โอ้โหถ้ามันเยอะมากๆอย่างนี้ก็ ต้องเอาไปคัดอีกทีนึง
เอาไปล้างเอาทรายออกนะมันมีตะแกรงอยู่
ครับผมหมายถึงว่าลูกกระพรุนนะครับถ้ามันเยอะเราก็ต้องเอาออกอีกทีนึง
เดี๋ยวมันก็ละลายเป็นน้ำหมด
อ้าวเหรอครับ
ถ้ามันมีนะ
อ่าฮะ
แต่มันมีไม่มากเรามีมากเราก็ไม่เอา
เนี่ยว่ายเต็มเลย หรือมันออกมาจากไอ้นี่กระชังเรา เนี่ยครับอ๋อมันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้เปล่า
อะไรอะ
เนี่ย
เคยป่ะ
เคยอะครับ
เฮ้ยใช่ไหม
เนี่ยใช่ไหมหรือมันออกจากกระชังเราเมื่อกี้นี้ก็ไม่น่าใช่นี่หว่า ใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่เนี่ย เนี่ยเต็มเลย
แกะหรือเปล่า
ใช่ไหมเนี่ย แต่มันฝูงไม่ใหญ่นะครับมันเนี่ย ใช่ไหม
โอ้ยกระแจะเต็มเลยดู
กระแจะ
มันออกมาจากถุงเมื่อกี้นี่
อ๋อ
เนี่ยกระแจะด้วยเนี่ยเตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
เนี่ยสัมผัสมันแบบนี้แหละ
เดินเตะมันจะแบบเหมือน
แบบโบราณไง
เดินอ๋อเดินหาอยู่ตรงไหนเนี่ย
เดินเช็คนะ
เดี๋ยวผมเดินหาเลย
บางคนเขาก็ใช้ร่อนนะเห็นไหม
อ๋อครับผม
ที่ก็ใช้ร่อนแล้วก็
อือฮึ
ออกไปลึกได้ไง
โอ้ลึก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  เออเดี๋ยวเดินหาเอา
มันไม่อยู่มันไม่ค่อยอยู่ลึก มันแต่ว่าบางทีก็ออกไปตรงนี้แค่นี้
เออผมเห็นเขาลากกันก็ไม่ลึกนะครับ
ตอนเช้าอ่ะมันจะอยู่ตามตื้น
แต่นี่ ครับผม
เพราะว่า
พอแดดไม่ร้อนใช่ไหมฮะ
พอพระอาทิตย์ขึ้นจะออกนอกเริ่มออกนอก
ครับผม
ไม่มีแล้ว
นี่หมดแล้ว แต่ลุงก็ได้ไป20 กว่าโลแล้ว <laughs> ปกติไม่ได้ประมาณนั้นป่ะหรือว่าเยอะกว่านั้นครับ
โอ้ได้เป็นร้อย
โอ้ เยอะมากเลยนะเนี่ย
มันแล้วแต่ไปเจอมัน
จังหวะไปเจอกลุ่มอย่างเงี้ยไหม
หมุนไปหมุนมาอยู่กัน
ครับผม
หมุนไปแล้วก็กลับมา
เออผมเห็นเดินวนวนวนอยู่
ใช่
ทีแรกผมเห็นว่าอะไรอะทำอะไรกัน
โอ้กระแจะมันเยอะ
อ๋อ
มันใช้ไม่ได้
นี่ผมก็ยังไม่เตะเลยนะ
โอ้กะปิปีนี้แพงมาก
เคยมันหายากใช่ไหม
120 มัน หมดละ
อย่างที่ว่าต้องรอปีละครั้งนี่ก็
นี่ใช่ใช่ ถ้ามีสัก100 โลก็เป็นเงินแล้ว
โอ้นี่มันตกโลเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนเนี้ย
โลละ100 120
โอ้
บางทีก็ทำเป็นละเอียดเป็นก้อนแล้วก็นั่น150
ครับผม 150เลย
โอ้ย
แพงมาก
แพงมากปีนี้ โอ้ปีนี้ มันไม่ค่อยมีไง
ครับผม
ของไม่ค่อยมีแบบนั้น
หายากกันแล้วโอ้ยแมงกะพรุนใหญ่ ตัวใหญ่เลยนะ
มันตายแล้วแต่ว่าอย่าไปโดนมัน
โอ้ มันคันไหม
โดนมันก็ยังมีพิษอยู่
คันนะครับเนี่ย มีปูด้วยปูมากิน
ปูมากิน
แล้วปูไม่กลัวคันเลย
<laughs> ปูกินได้แสดงว่าคนต้องกินได้
<laughs> คนต้องกินได้ฮะแต่คนไปโดนแล้วคันนะ
<laughs> มันก็ต้องผ่านวิธี ระวังเหยียบหิน
<laughs> ใส่รองเท้าก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อนั่นแหละแต่ว่าทำไมเดิน
<laughs> เดินไม่ระวังเลย <laughs> ดูปูมันกินใหญ่เลย
สงสัยจะอร่อยอร่อยจริงป่ะ
ต้องลอง <laughs> ลอง ลองไปเรียบร้อย อันนี้มันปูทะเลเปล่าหรือปูลมครับ
ปูหินเนี่ยปูหิน
อ๋อก็ตัวแค่นี้ใช่ไหมฮะ
มันก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงโอ้สมัยเด็กๆลุงเอาไปต้มหวานกิน
เอาอร่อยเหรอครับ
สั่งกินได้ แหกกระดองแล้วก็
อ่าฮะ อ๋อที่เขาขูดขูดกันป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นปูลม
เอาเหรอครับ
ปูตรงนี้นะดงมาเลยเนี่ยจากนี่ไปนู่นเลย
เอาผม
กลางคืนมาฉายไฟเนี่ย
เออ
ปื๊ด ขาวเหมือนเห็ด
ให้ข่าวเลยฮะ โอ้ นี่ไม่เจอเลยเนี่ย <laughs> ไปไหนหมดเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย ไม่มีแล้วมี
น่าจะหมดแล้วมั้งครับเนี่ยผมว่า
มีแต่ไอ้นั่นนะนู่นน่ะเขาขึ้นกันแล้ว
นั่นนะ คนหากันเยอะเหมือนกันวะเนี่ย
ไม่รู้คนเที่ยวมั่งคนลากเคย
<laughs> ไอ้มืดๆนั่นอะไรมืดๆไม่รู้ยืนกันเต็มๆเลยนะ
เขามาเที่ยวกันไง
<laughs> เดี๋ยวผมไปลงไปดูนู้นก่อนนะครับลุงว่าเขาได้ไหมครับผม
เอา
เนี่ยฮะนี่เขาลากได้แล้วนะครับ ดูนะครับว่ากะปิแพงๆอ่ะ เราลองมาหาแล้วกันดูนะ <laughs> ไม่ง่าย
หาไม่ใช่หาง่าย
<laughs> เนี่ยโอ้โหเป็นถุงเหมือนกันนะหน้าตาเหมือนกุ้งนะตัวมันเล็กกว่า
กุ้งใช่ นี่มันเป็นไอ้เนี่ยกระแจะมันมากอะเนี่ยดูใส่นี่
นะฮะ ต้องไปคัดอีก อะไรอีกเอาทรายออกอีกนะ
ใช่ คัดสายออกอีกหลายอย่างหลายเรื่อง
บางทีเดินลากผมเป็นกิโลกิโล แต่แมงกะพรุนเยอะมากเลยอ่ะผมเห็น
แมงกะพรุนนี่ไม่ขัน
ไม่ทันเหรอครับ
ไม่ขันแมงกะพรุนถ้วย
ไล่ตัวเล็กๆอะครับเหมือนกัน
ตัวเล็กๆก็ดิ
อ๋อ อุ้ยปลา ปลาโดดมา
ปลาเข้ามากินเคย
อย่างนี้ลากปลามันจะติดไหมครับเนี่ย
ไม่ติดละปลาไหว
เออมันไว นี่นะฮะเป็นถุงกันนะ แต่กว่าจะได้ถุงอย่างนี้นี่เดินยาวมาเลยนะครับ
นี่ถุงนี่มันก็แห้งแล้วเหลือหน่อยเดียวแล้วเนี่ย
นี่หนักน้ำ <laughs> ครับผม
มันเป็นกระแจะ น้ำเป็นกระแจะอะ ตากแดดมันมาแห้ง
แล้วเอาขึ้นกลับไปขึ้นฝั่งนะ แล้วก็เราไปคัดอะไรต่ออีกครับ
ไปคัดกระยาคัดสาย
ใช่ฮะ
เนี่ย
เนี่ยฮะ
มันละลายพอเดี๋ยวละลายก็
โอ้มันจะละลายอีกนะครับ
เดี๋ยวเป็นกระแจะ
ใช่ครับใช่ เนี่ยครับวิธีหาเคยนะครับลากครับ เอาไปทำกะปินะที่เรา รู้จักกันในกะปิเคยนะ แล้วก็เป็นวิธีการหา เคยแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะฮะ ถ้ายังไงอยากชมก็ ปีละครั้งนะครับช่วง ธันวานะครับ ช่วงธันวา นะครับถ้าอยากชมก็มาแถวๆหาดเจ้าสำราญได้นะฮะช่วงเดือนธันวานะ <laughs> ปีละครั้ง สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากไลค์กดติดตามช่องด้วยนะฮะ บ๊ายบายครับผม